สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลอยู่ที่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะอบอ้าวนะครับมื้อนี้ อบอ้าวมากๆ เลย เพราะว่าฝนบ่ตกเลยนะครับ ก็ถือโอกาสเอาหญ้ามาให้งัวแล้วก็เลยมานั่งพูดคุยกับพี่น้องทุกคนก่อนมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ตาพลอยู่สวนไผ่นะครับ ก็อยากจะเอาเรื่องของไผ่มาเว้าเนาะ ในส่วนของไผ่นี่ก็คือ โอ้ ปลูกไผ่นี่ การปลูกไผ่นี่บ่แม่นว่าปลูกปีหนึ่ง 2 ปีได้ผลนะครับ การที่ปลูกไผ่ให้เป็นสวนไผ่นี่ มันต้องใช้เวลาถึง 7 ถึง 8 ปีเลยนะครับ อย่างตาพลนี่ก็รู้สึกจะเป็น 10 กว่าปีได้ จั่งเป็นสวนไผ่ได้เนาะ แต่ว่าปานนั้นก็ยังบ่เต็มที่เลยนะครับ ปานนั้นก็ยังบ่เต็มที่เด้ เพราะว่าการที่เฮ็ดสวนไผ่ได้นี่เนาะ มันก็ดนอยู่ ทีนี้เฮามาเบิ่งเป้าหมายก็ว่าการเฮ็ดสวนไผ่นี่ มันก็มีหลักสำคัญอยู่เนาะว่าเฮาสิปลูกไผ่ไปเพื่อหยัง การปลูกไผ่นี่มันก็แยกแยะออกไปได้ในส่วนจักหลายอย่างเนาะ สองสามอย่างหรือสี่อย่างห้าอย่าง แล้วแต่ผู้ใดที่นี่ เดี๋ยวตาพลจะยกตัวอย่างมาอันสั้นๆ ย่อๆ ก่อนว่า อันการที่ปลูกไผ่นี่มันมีเป้าหมายเด้ คันบ่มีเป้าหมายนี่เฮ็ดยากนะครับ การเฮ็ดสวนไผ่นี่คือเป้าหมายหลักๆ เนาะ เดี๋ยวตาพลจะยกตัวอย่าง เช่นว่าการปลูกไผ่เพื่อความสวยงาม อันระดับแรกเนาะ ปลูกไผ่เพื่อความสวยงามนี่ก็บ่ปานใด อยากปลูกหยัง ปลูกพันธุ์ใดก็แล้วแต่เนาะ พันธุ์เตี้ย พันธุ์สูง พันธุ์ต่ำก็แล้วแต่สิปลูก อันนี้คือปลูกไผ่ด้วยความสวยงามนะครับ อันที่สองนี่ก็คือการปลูกไผ่เพื่อการศึกษา ปลูกไผ่เพื่อการศึกษา แล้วก็เพื่อวิจัยนะครับ การปลูกไผ่เพื่อมีการรักษา และก็วิจัยนี่ อย่างตาพลปลูกอยู่นี่เนาะ อย่างตาพลปลูกอยู่นี่ก็ปลูกคล้ายๆ การศึกษา แล้วก็วิจัยนำนะครับ แต่บางส่วนก็มันจะได้ควบไปทางอื่นนำดอกเนาะ ควบไปกินหน่อกินหยังนำ อันนี้มันเป็นอานิสงส์ในส่วนหนึ่งอีกต่างหากเนาะ อันนี้คือหลักการที่สองนะครับ หลักการที่สามนี่คือการปลูกไผ่ ปลูกไผ่เพื่อเป็นการเป็นแหล่งท่องเที่ยว โอ้ ถ้าปลูกไผ่เพื่อเป็นการแหล่งท่องเที่ยวนี่ เราต้องปลูกเป็นหลักการนะครับ เป็นแบบเป็นแถวเป็นแนวเป็นอิหยัง แล้วก็อีกอย่างมันจะต้องมีที่กว้าง ที่กว้างนะครับ ส่วนอานิสงส์ในการปลูกไผ่ในตรงนี้เนาะ เราอาจจะเป็นการจัดร้านขายหยัง อันนี้ก็ว่าไปเนาะ เป็นการปลูกไผ่เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวอิหยังปานนี้เนาะ ในส่วนตรงนั้นเนี่ย อานิสงส์มันจะเป็นการค้าขายหรือว่าอิหยังประกอบกัน อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ อันนี้คืออันที่สามนะครับ ส่วนอันที่สี่นี่ อย่างหลักการที่สี่นี่คือการปลูกไผ่เพื่อบริโภคในครัวเรือน อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ การปลูกไผ่นี่ ในส่วนของการบริโภคในครัวเรือนนี่บ่จำเป็นต้องปลูกหลายดอกตัวนี้ ปลูกเอาแค่ต้นหนึ่งก็กินบ่หมดแล้วนะครับ <laughs> คันสิกินนะ คันสิปลูกไผ่ไว้กินเจ้าของเองอะนะ เอาแค่หนึ่งกอก็พอ ส่วนอานิสงส์มันจะได้ก็คือได้ใช้ในส่วนของลำอิหยังอะ อันนี้เป็นอานิสงส์ในส่วนการจะได้ใช้เนาะ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งก็คือเอาสุดท้ายแล้วกันเนาะ การปลูกไผ่เพื่ออะไร เพื่อธุรกิจ การปลูกไผ่เพื่อธุรกิจอย่างที่ห้าเนาะ ส่วนมากคนก็จะเบี่ยงเบนเอาตัวสุดท้ายนี่นะ คือการปลูกไผ่เพื่อธุรกิจ ไผก็คือปลูกแล้วก็ต้องอยากเป็นการค้าขาย เป็นการอยากได้เงินเนาะ ว่าง่ายๆ เพื่อจะให้มันทำเงิน แต่ว่าการทำเงินนี่มันก็ทำ มันก็จั่งใดล่ะ มันแบบว่ามันมีหลายรูปแบบนะ ที่จะเฮ็ดไปนะครับ การปลูกไผ่ที่จะเอาเงินมาเนาะ ที่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้ เฮ็ดใดเฮาสิได้ขาย เฮ็ดใดเฮาสิได้เงินเนี่ยเนาะ อันนี้เฮ็ดจั่งใดได้ ทีนี้มันก็ยากอยู่ แต่ว่าตาพลจะยกตัวอย่าง อย่างว่า ยกตัวอย่างปลูกไผ่เพื่อธุรกิจนี่เนาะ มันก็มีหลักการใหญ่ๆ อยู่ห้า หก เจ็ดหลักพู้นล่ะนะครับ เดี๋ยวตาพลจะเว้าให้ฟังว่า การปลูกไผ่เพื่อธุรกิจนี่คือหยัง หนึ่งล่ะคือ เอาหลักการในนี่เนาะ มันก็มีหลักการ มีหลักการของมันอยู่ประมาณหกเจ็ดข้อนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง การเลือกพันธุ์ไผ่ อันนี้สำคัญนะครับ การเลือกพันธุ์ไผ่นี่ คันเฮาสิเฮ็ดเป็นธุรกิจนี่ เฮาต้องการันตีมันได้นะครับ ว่าเฮาจะเอาพันธุ์ไผ่แบบใด เอาพันธุ์อีหยังแม่นบ่ อันนี้ต้องเตรียมการให้ดีเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือการเตรียมพื้นที่ นี่ ถ้าเฮ็ดเป็นธุรกิจแล้ว เฮาจะต้องมีพื้นที่อยู่ที่ โอ้ อย่างน้อยๆ ก็ประมาณสัก 10 ไร่ซะไป <laughs> 10 ไร่ หรือเอาขี้ไร่ขี้เหร่อย่างต่ำนี่ก็เอา 5 ไร่ซะ เอาประมาณ 5 ไร่เนาะ 5 ไร่นี่ก็ถือว่าบ่ทันปานใดเนาะ ถ้าได้ 10 ไร่ก็ยิ่งดีเนาะ ขอนำผู้ที่มีพื้นที่หลายๆ ดอก ผู้ที่มีพื้นที่หลายๆ ใหญ่ๆ บ่ได้เฮ็ดหยังอะเนาะ อันนี้ก็สิเว้าไปนะครับ อันนี้คือหลักการต้องมีการเตรียมพื้นที่เนาะ ส่วนข้อที่สามนี่ก็คือการปลูก การปลูกเฮาสิปลูกแบบใดล่ะบาดนี้ แม่นบ่ เฮาจะปลูกเป็นแถว เฮาจะปลูกเป็นแนว เฮาจะปลูกระยะห่างขนาดใด ขนาดใด แล้วก็การ เอาจั่งใดล่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือมีวิธีอะ มันมีวิธีปลูกเนาะ มีวิธีปลูกของมันนะครับ อันส่วนอย่างที่สี่นี่ก็คือเป็นอย่างที่สำคัญ สำคัญสุดๆ นะครับ ก็คือการดูแลรักษา การดูแลรักษานี่สำคัญจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าแม่นเราปลูกไปได้แล้วนะครับ ปลูกถึงว่าเราจะปลูกไปประมาณ 10 ไร่ 20 ไร่ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าไม่มีการดูแลรักษานี่ โอ้ เรียบร้อยครับ ตึ้มเลย <laughs> บ่ว่าสิเป็นหญ้า บ่ว่าสิเป็นอิหยังล่ะ ปุ๋ยหยังก็บ่ได้ใส่ ยังบ่ใส่ สุดท้ายก็อะไรครับ ตายนะครับ ไผ่ก็บ่ได้รับการดูแลรักษา ก็คือมันไปไม่รอด เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็คือการดูแลรักษานี่มาเอาไว้เป็นลำดับหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ถ้าเราจะปลูกไผ่เพื่อธุรกิจนะครับ ส่วนอย่างที่ห้านี่ก็คือการเก็บเกี่ยว อันนี้สำคัญคือกันนะครับ ว่าเราจะต้องตั้งเป้าไว้ที่ว่าจะเก็บเกี่ยวในฤดูใด เฮาสิเฮ็ดแบบใด มันจั่งสิได้ออกนอกฤดู เฮาสิเฮ็ดแบบใด มันจั่งสิได้ผลผลิตออกมา ว่าซั่นเถาะ อันนี้มันสำคัญด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับ ทีนี้หลังจากเฮาเฮ็ดเรียบร้อย ดูแลหยังต่างๆเรียบร้อย ไผ่ออกมาหลายแล้วบาด <laughs> ถ้าเราดูแลเป็นเนาะ ถ้าเราดูแลเป็นแบบว่าเฮาได้ประสบการณ์ได้หยังมาเฮ็ดแล้ว มันประสบความสำเร็จ เอาพูดง่ายๆสิล่ะ มันประสบความสำเร็จ ถ้ามันเกิดความประสบความสำเร็จแล้ว มันก็เยอะเนาะ ทีนี้เนาะ สมมุติว่าปลูกประมาณจัก 10 ไร่ 10 ไร่ โอ้ ผลผลิตบ่แม่นธรรมดาเด้ครับ เต็มเลยนะครับ ตึ้มเลย ทีนี้เฮาก็ต้องมาจัดการในส่วนการดูแล การแปรรูป อันนี้ก็สำคัญนะว่า มันหลายแฮงอะ บ่ว่าสิไปขายจั่งใด นี่แม่นมันหลาย เราก็ต้องมาคิดว่าเฮาจะต้องแปรรูปเป็นอิหยังแหน่ เฮ็ดเป็นขนมได้บ่ เฮ็ดเป็นข้าวเกรียบได้บ่ ทำเป็นหน่อไม้ดอง ทำเป็นหน่อไม้อัดถุง เฮาไปหยัง ก็ว่ากันไป อันนี้คือการแปรรูปนะครับ หลังจากเฮาแปรรูปอิหยังก็ได้หมด อิหยังก็ได้หมด หน่อไม้สดอิหยังเฮามีหมด ทุกอย่างครบเพียบ จักว่าสิไปขายไสบัดนี้แม่นบ่ อันนี้โตมักสำคัญมันเด้อ การตลาดนี่นะครับ ว่าเฮาจะไปขายแบบใด วิธีใด เฮามีตลาดหม่องใดไปลง แม่นบ่ หลังจากนั้นเฮาก็ เอ้า เฮ็ดใดมันสิได้เงินมาเนาะ <laughs> มันต้อง โอ้ การบอกตรงๆเลยนะครับ ว่าการอันนี้ การที่เฮ็ดไผ่นี่เนาะ การที่ทำสวนไผ่และการทำไผ่เพื่อธุรกิจนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ มันยุ่งยาก มันหลายอย่าง มันต้องใช้ประสบการณ์ที่คนที่มีประสบการณ์ดีๆเด้ จั่งสิผ่านนะครับ โดยเฉพาะว่าหลังจากเฮาเฮ็ดได้แล้ว ผลิตได้แล้ว มันเกิดผลผลิตเฮาออกมาเต็มหมดเนาะ เป็นเม็ดเป็นหน่วยเต็มแล้ว เฮาสิไปขายหม่องใด เฮาสิเฮ็ดอิหยังขาย โอ้ ยุ่งยากพอสมควรนะครับ ในที่นี้นะครับ ตาพลว่าในส่วนนี้เนาะ ถ้าแม่นเฮาจะเฮ็ดเป็นปลูกไผ่เพื่อธุรกิจนี่ ตาพลว่า ตาพลจะแนะนำในส่วนของไผ่ใหญ่ ไผ่ใหญ่ ไผ่ใหญ่จะดีกว่าเด้ อันนี้เป็นความคิดของตาพลผู้เดียวเด้อว่าการที่เฮ็ดไผ่นี่ เพื่อธุรกิจนี่ไผ่ใหญ่ ไผ่ใหญ่ดีที่สุด โดยเฉพาะไผ่ใหญ่มีหยังแหน่ล่ะบัดนี้ เอ้า เดี๋ยวตาพลจะไล่ไป เช่น เอาไผ่กิมซุงเนาะ เอาไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงนี่อันหนึ่งแหละ เพราะว่าเป็นไผ่ใหญ่อยู่แล้ว อันที่สองมาก็เป็นไผ่สีสุก อ้าว ไผ่สีสุกนี่บ่ค่อยมีผู้ปลูกกันดอก เพิ่นย้านหนาม <laughs> เพิ่นย้านหนามนะครับ ไผ่สีสุกนี่ อันใหญ่ที่สามเข้ามาเนี่ยก็เป็นพวกไผ่ปักกิ่งเนาะ ไผ่ปักกิ่งนี่ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ใหญ่มากเลยนะ ไผ่ปักกิ่งนี่ แล้วก็มาเป็นไผ่ที่นิยมอีหลีก็คือตอนนี้ก็ที่เห็นจะเป็นพวกไผ่ซางหม่นเนาะ ไผ่ซางหม่นนี่จะเป็นไผ่ที่เขากำลังศึกษา กำลังวิเคราะห์ กำลังวิจัยกันยังครับล่ะ กำลังวิจัยกันหลายอยู่เนาะ โดยเฉพาะที่ต่างประเทศ ต่างประเทศนี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็น โอ้ มันหลายอย่างเนาะ ตาพลคันสิเว้าไปก็ไล่มาตั้งแต่พู้นละ ตั้งแต่ไม้จิ้มแข้วพู้นละ ไล่ตั้งแต่ไม้จิ้มแข้ว ไม้จิ้มแข้ว ไม้ตะเขียบ โอ้ ไม้อะไรอีกล่ะ <laughs> มันหลายไม้ซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่ามันกำลังเข้าสู่การวิเคราะห์วิจัยอย่างหลายอย่าง ตลอดจนมันเฮ็ดไปได้หลายอย่างเนาะ เพราะว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ ถ้าแม่นเฮาเฮ็ดเรื่องไม้ไผ่นี่เนาะ ตลอดจนยาวไปถึงไม้กระดาษก็ได้นะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์วิจัย การสรรหามาให้มันลงโตกับไผ่เนาะ คือการแปรรูป บอกง่ายๆ การแปรรูปไผ่ มันทำได้หมดนะครับ ในส่วนตรงนี้นี่ ตาพลอยากเสนอไม้ใหญ่ๆ นี่แม่นหยัง ตาพลคิดว่าส่วนหนึ่งนะเนาะ เอายกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง อย่างไม้ไผ่สีสุกนี่เนาะ ไม้ไผ่สีสุกนี่ก็จะเป็นไม้ไผ่ดั้งเดิมเฮาเด้ เป็นไม้ไผ่ดั้งเดิมที่มัน โอ้ มันใหญ่เนาะ ไม้ไผ่สีสุกนี่ดั้งเดิม ถ้าปลูกเป็นกอแล้วมันก็หนาทึบ ส่องบ่ซอดก็แล้วกันล่ะนะครับ <laughs> ขนาดไก่เป็ดแล่นเข้าไปนี่เรียบร้อยครับ ออกบ่ได้ดอก เพราะว่ามันเป็นกอที่ใหญ่หนาทึบ แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าไผ่สีสุกเฮานี่บ่ค่อยมีผู้ดูแลรักษา หรือว่าสางกอให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ มันจะต่างกับไผ่อย่างอื่นว่าซั่นเถาะ แต่ว่าไผ่อย่างอื่นเฮานี่ โอ้ เขาทำกันแบบว่าดูแลรักษาอย่างดีแหละว่าซั่นเถาะ ยกเว้นว่าไผ่สีสุก เขาบ่ค่อยดูแลรักษา แต่ว่าก็ปลูกทิ้งปลูกปะไว้ซั่นล่ะนะครับ ในส่วนหนึ่งนี่ไผ่สีสุกนี่เขาจะมาเฮ็ดเป็น ถือว่าเป็นไผ่ธุรกิจพอสมควรเด้ ไล่มาตั้งแต่เฮ็ดไม้คาน โอ้ แล้วก็เฮ็ดอะหยังอีกล่ะ พวกหวดเอย พวกกะต่าเอย พวก โอ้ย สารพัดกระด้งกระจอแม่นหมดอะโลดนะครับ เพราะว่าทำจากไม้ไผ่สีสุกกันทั้งนั้นแหละนะครับ คือว่าจะเอาไปเป็น สานหมวกสานหยังได้หมดอะ อันนี้ถือว่าเป็นไผ่สีสุกที่มันมีความคงทนแข็งแรงเนาะ มันจะต่างกับไผ่อื่นตลอดจนอย่างหลายๆ อย่างเนาะ ส่วนไผ่ที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นมาอีกนะครับ บ่ว่าสิเป็นไผ่ซางมน ไผ่กิมซุง พวกนี้จะใหญ่มาก เขาจะนิยมเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์กันในส่วนของการเฮ็ดแคร่ เฮ็ดเตียง เฮ็ดอีหยัง เพราะว่าไผ่พวกนี้มันเป็นไผ่ที่ใหญ่ แล้วก็ความสวยงามเนาะ มันเป็นความสวยงามแล้วก็ตรงด้วย พวกนี้เขาก็จะนิยมในส่วนของเฟอร์นิเจอร์กันเนาะ แต่ว่าในหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนี่เขาเฮ็ดเป็นอันนั้นเลย เป็นบ้านเป็นเฮือนเลยเนี่ยครับ เป็นเถียง เป็นเถียงไงอะ เถียงเฮือนอะ แต่ว่าเขาเฮ็ดด้วยไม้ไผ่ แต่ว่าไม้ไผ่นี่เขาก็บ่ธรรมดาเนาะ ในบางพื้นที่ ตอนนี้เขาก็มีการอบไผ่โดยการผ่านกระบวนการที่ โอ้ อิหยังหลายอย่างเนาะ ที่เขาจะต้มไผ่ออกมาก่อน แล้วก็มาตากแดด แล้วก็มาลงสี ลงควัน ลงหยังก็ว่าไปเนาะ ทำให้ไผ่ที่มีอายุใช้งานที่ยืนยาวมากเป็น 10 20 30 ปีเลยแหละนะครับ ก็บ่แพ้กับพวกอื่นๆ คือกันนะครับ บ่แพ้พวกไม้ที่มีความตันเนาะ ความตันหรือว่าไม้เนื้อแข็งว่าซั่นเถาะ ไผ่นี้ก็ไม่ธรรมดา เขาก็เป็นไม้ที่แข็ง เนื้อแข็งนะครับ พอสมควรน่ะนะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องเอามาใส่ในส่วนของให้มันถืก ให้ถืกแบบเนาะ ให้มันถืกแบบ ถืกกฎ ถืกหยังเขาว่าก็ว่าไปเนาะ เป็นจำนวนนั้นนะครับ อันนี้คือตาพลเว้าในส่วนของไผ่ ถ้าจะทำเป็นธุรกิจเนี่ยก็นิยม ก็ตาพลก็เสนอแนะผู้เดียวดอกว่า ไผที่เห็นด้วยก็ดีนะ ไผบ่เห็นด้วยก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าไผ่ที่เอามาทำธุรกิจเนี่ย ตาพลเอายกตัวอย่างพวกไผ่ใหญ่ เช่น ไผ่สีสุก ไผ่กิมซุง ไผ่ซางมน ไผ่ปักกิ่ง พวกนี้ก็จะเป็นไผ่ใหญ่ๆ ก็นิยมมาถึงตรงนี้เนาะ เป็นไผ่ที่ธุรกิจ สามารถที่แยกแยะออกไปเฮ็ดอิหยังก็ได้เนาะ แต่นี่ก็บ่ได้หมายความว่าไผ่น้อยๆ ที่บ่สามารถทำเป็นธุรกิจได้นะ ได้เหมือนกันนะครับ เช่นว่าไผ่เลี้ยงนี่ ไผ่เลี้ยงอยู่เต็มอยู่อย่างหลังตาพลนี่นะ ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นทำธุรกิจเป็นได้คือกัน บ่ว่าสิเป็นการเอาหน่อมานึ่ง เอาหน่อไปใส่อัดถุงอิหยัง ก็โดยการผ่านกระบวนการ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ทำได้หลากหลายแล้ว ว่าง่ายๆ ลำนี่ก็ โอ้ เขาก็มีหม่องรับซื้อเนาะ ลำนี่เขาก็จะสามารถเอาไปผ่า แล้วก็ทำเป็นระแนง เป็นไม้แคร่ ไม้อะไรได้หมด อันนี้ก็คือกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเอาในส่วนของการทำเฟอร์นิเจอร์เนาะ เอายังไง อย่างเช่นว่าเราจะเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นี่ เราจะเอาในส่วนของตรงนี้ไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ในส่วนใดแบบใดเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดให้มันลงตัวกันเนาะ ให้มันผสมผสานกลมกลืนกัน การปลูกไผ่นี่ก็ถือว่า มันเป็นข้อดีหลายๆ อย่างนะครับ แต่ว่าการที่เฮาปลูกไผ่เพื่อจะเป็นสวนไผ่ เพื่อเฮาจะเอามาเฮ็ดได้ คืออย่างตาพลเว้านี่ มันใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 ถึง 15 ปีถึงจะได้เนาะ แต่ว่าคันเฮ็ดระยะสั้นมันก็บ่ได้ มันก็แตกต่างกับพวกอย่างอื่นๆ เนาะ พวกเฮาเฮ็ดนาก็ปีต่อปี พวกปลูกผักก็เฮ็ดปีต่อปี อย่างประมาณนี้ มันจะแตกต่างกันอย่างนี้เนาะ มันที่นี่ก็ให้เลือกเอา ในส่วนของผู้ใดที่มีที่หลายๆ นี่ปลูกทิ้งไว้ก็บ่ผิดนะครับ ปลูกทิ้งไว้ เวลานั้นเฮาก็ไปเบิ่ง ไปตามเอาว่ามันงามขนาดใด มันก็เกิดคือกัน เพราะว่าไผ่นี่เป็นการดูแลง่ายๆ คือกันนะครับ ดูแลง่ายๆ คือกัน จากนั้นเฮาก็มาค่อยมาพัฒนาเอาเนาะ คันมันเกิดแล้วนะครับ อันนี้ก็เว้าเรื่อยเปื่อยไปเนาะ ที่ตาพลว่าอยากในส่วนของการทำไผ่เนาะ การทำสวนไผ่นี่มันก็มีหลักการอยู่ มื้อนี้เว้าเรื่องไผ่ที่ทำไผ่ในส่วนของการทำธุรกิจเนาะ เอาตาพลยกเอาตัวอย่างนี้ ไผ่ใหญ่มาเว้ามื้อนี้นะครับ ยกเอาตัวอย่างไผ่ใหญ่ๆ มาเว้าก่อนนะครับ ว่ามันมีความสำคัญในส่วนของการทำธุรกิจเรื่องไผ่อยู่เนาะ อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ จากคลิปต่อไปนี่ตาพลจะเว้าเรื่องไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่เรื่องอื่นๆ มาเว้าคือกันนะครับ เพราะว่ามันไผ่ในประเทศไทยหรือว่าในโลกนี่ โอ้ ในแถบเอเชียนี่มันเยอะแยะเหลือเกินนะครับ มันบ่ฮู้ว่ามีกี่สายพันธุ์เนาะ มื้อนี้ตาพลเอายกตัวอย่างเอาพวกไผ่ที่มาสามารถเฮ็ดเป็นธุรกิจ แล้วก็ไปเป็นไผ่ใหญ่มาเว้าสู่ฟังนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ